สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาช่วงนี้มาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยชมรมแม่บ้านหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยคุณวรางคณาแก้วพรหมแม่บ้านผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและคุณวันสูฮานีหายีอารงแม่บ้านหัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาลงพื้นที่เยี่ยมบำรุงขวัญกำลังพลและครอบครัวหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ประสบเหตุอุทกภัยในห้วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาโดยมอบเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับกำลังพลและครอบครัวจำนวนสองนายพร้อมกันนี้ยังได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กเล็กก่อนเกณฑ์จำนวน ยี่สิบ คนณบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยทับสาม หมู่ที่สาม บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่สาม ตำบลตันหยงมัด อำเภอระแงะและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านใหม่ ตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส นี่คือภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ